รั้งนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานอาหารและเครื่องดื่มนะครับให้กับบัณฑิตและญาติเนี่ยวันหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นหมื่นชุดเลยนะครับน้องริบบิ้น
อืม อืม ค่ะ
ก็มีไม่ว่าจะเป็นผัดไทยก้อยทอดก๋วยเตี๋ยวไก่ขนมจีนแกงไก่ข้าวหมกไก่โรตีและชาชัก
อ่า อืม
น้ำผลไม้น้ำสมุนไพรนะครับนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับทั้งสองวันนะซึ่งจัดโรงเรียนบริเวณหน้าลานอาคารที่ปังกรรัศมีโชติมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานีวันหนึ่งสองรอบครับ
ค่ะ อืม
10 โมงและก็มือเถียงนะครับตอน 12 นาฬิกา
ค่ะ
นั่นเองนะครับวันนี้เนี่ยก็ยังเหลือบัณฑิตอีกประมาณ 3,000 กว่าคน
2,000อืม
3,000 กว่าคนมาเลยแต่ว่านี่ 2,600 นะครับจากบัณฑิตทั้งเม็ดเนี่ย
2,000 ว่า
6,013 คนนั่นเองครับแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งนะ
ค่ะอ่ะ ใช่ค่ะไปเลยกันต่อค่ะนกที่จังหวัดภูเก็ตค่ะก่อนที่จะมารับปริญญาในวันนี้วันเรียกว่าวันจริงเรียกว่าก่อนหน้าเนี่ยเขามีการเตรียมความพร้อมก็คือมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตเตรียมพร้อมให้แก่เหล่าบัณฑิตไม่จัดพิธีซ้อมรับปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปี
ครับ อืม
2565 ค่ะโดยมีญาติพี่น้องมาร่วมให้กำลังใจและแสดงความยินดีแก่บัณฑิตกันอย่างเนืองแน่นเลย ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ขออภัยค่ะราชภัฏภูเก็ตเตรียมความพร้อมให้แก่เหล่าบัณฑิตไม่จัดพิธีซ้อมรับพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ตประจำปี
ครับ
2565 ค่ะซึ่งจัดขึ้นในวันที่ 1-4 กันยายนที่ผ่านมานี่แหละค่ะมีบัณฑิตเข้าร่วมพิธีซ้อมรับปริญญาบัตรในครั้งนี้เป็นจำนวนทั้งหมด
ครับ
1,027 คนโดยแบ่งเป็นบัณฑิตที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรประจำปีนี้นะคะ
อืม
เป็นผู้สำเร็จการศึกษาเด็กปี 65 จำนวน
ครับ
1,019 คน ระดับปโท 4 คน แล้วก็ปริญญากิตติมศักดิ์อีก 4 คนค่ะ ก่อนเข้ารับจริงเรกวันที่ 6 ก็คือเรกว่าที่ผ่านมา ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะก็
เจ้าอยู่หัวนะครับ ทรงพระโปรดเกล้านะครับให้พลเอกธุรยุทธ์จุลานนท์เป็นองค์ประธานนี้แหละครับประธานองคมนตรีเป็นประธานแทนพระองค์นะครับเมื่อไรแต่ว่านั่นเองนะครับนะซึ่งตลอดการฝึกซ้อมนะก็มีคณาจารย์เจ้าหน้าที่นักศึกษานะครับ
อืมค่ะ
ช่วยกันฝึกซ้อมนะนี่ก็เรียบร้อยรับจริงกันไปเรียบร้อยแล้วของภูเก็ตนะครับนี่เป็นบรรยากาศก่อนวันมารับจริงที่สุราษฎร์นะ
อ่า อืม
ซึ่งก็ส่วนหนึ่งเนี่ยผู้ปกครองอาจจะไม่ได้มาที่สุราษฎร์นะพอได้มีการซ้อมใหญ่ที่ภูเก็ตก็ได้ไปถ่ายรูปแสดงความยินดีกันนะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ